หลังถูกลือหนักสองฟลุค เกริกพลเฉลยแล้วสถานะล่าสุด อชิ-มิย่า สรุปแล้วเลิกไม่เลิก หลังถูกลือหนักสองครอบครัวทะเลาะกัน จากกรณีอชิ อชิรวัตรและมิย่าทองเจือถูกจับตาความสัมพันธ์หลังมีข่าวลือว่าทั้งสองได้เลิกรากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่ามกลางกระแสบ้านฝ่ายหญิงไม่ปลื้มปลื้มในจากนี้ยังมีกระแสน้องอชิเคยทักแชทไปหาหน้ากากผักขมปี และแอบจีบมา3 ปีแล้วเขาเลิกกันตั้งแต่วันเกิดนู้นเหตุเกิดเพราะพ่อฝ่ายหญิงด่ากราดผู้ชายจนฝ่ายชายไปเล่าให้แม่ฟังเลยเกิดเป็นเรื่องใหญ่ทะเลาะกันแรงมาก ล่าสุดฟลุค เกริกพลและนาตาลีเจียรวนนท์ได้ออกเคลียร์ข่าวนี้ผ่านรายการแฉโดยได้เผยว่า อชิ-มิย่าลดความสัมพันธ์จากแฟนกันเป็นเพื่อนกัน ซึ่งตนก็มองว่าดีแล้ว เรื่องมีปัญหากันระหว่างสองครอบครัวเท่าที่รู้คือไม่ได้ทะเลาะกันแน่นอน ส่วนประเด็นข่าวที่เอี่ยวกับน้องแอลลี่นั้น ไม่เป็นความจริงอชิไม่ได้เจ้าชู้เลยส่วนภาพที่อชิหน้าแดงคล้ายร้องไห้ก็คืออชิเสียใจมาก วันนั้นงานที่ทุกคนเห็นตนเองเป็นคนจัดให้อชิได้ขอร้องให้พ่อปิดโอมากาเสะให้ซึ่งอชิกินไปร้องไห้ไปทุกๆชั่วโมงก็มีจังหวะที่เขาร้องไห้เขาทุ่มเทมากเขาอินมากตั้งใจทำดีทุกอย่างให้แฟนแต่พอวันหนึ่งที่มันต้องจบเขาเองก็เสียใจ